จักรวาลกำลังรอคุณอยู่แล้ว The Outer Worlds 2 ประตูสู่โลกของการผจญภัยไซไฟเสียดสีสังคมที่แฟนๆ ตั้งตารอมานานวันนี้เปิดให้เล่นแล้วบนทุกแพลตฟอร์ม แต่นี่คือจุดที่น่าทึ่ง คุณพร้อมที่จะเผชิญกับตัวละครที่แปลกใหม่ การตัดสินใจที่ยากลำบากและอารมณ์ขันร้ายที่จะทำให้คุณหัวเราะจนปวดท้องไปพร้อมๆ กับการกังวลกับชะตากรรมของจักรวาลหรือไม่ Obsidian Entertainment Studio ผู้สร้างเกม RPG ระดับตำนานได้เปิดตัวเกมนี้อย่างเป็นทางการแล้ว พร้อมให้คุณดำดิ่งสู่โลกที่เต็มไปด้วยความท้าทาย และความสนุกสนาน ซึ่งสามารถเล่นได้ทันทีบน Xbox Series XS Xbox on PC ROG Xbox Ally Battle.net Steam และ PlayStation 5 นี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่ของผู้คนพลาด เกมนี้ยังมีบริการบน Xbox Game Pass Ultimate และ PC Game Pass แต่เพียงผู้เล่นบางคนเท่านั้นที่รู้ว่ามันรองรับการเล่นต่อข้ามแพลตฟอร์ม Cross Progression ผ่านบัญชี Microsoft และสำหรับแฟนๆ Xbox ที่นี่คือจุดที่น่าสนใจ The Outer Worlds 2 มาพร้อมกับประสบการณ์ Xbox Play Anywhere ซื้อครั้งเดียวเล่นได้ทั้งบน Xbox และ PC พร้อมให้เล่นตั้งแต่วันแรกที่เปิดตัวบน Xbox Game Pass Ultimate และ PC Game Pass การันตีความสนุกต่อเนื่อง ด้วยระบบ Cross Progression ที่ช่วยให้คุณเล่นต่อจากจุดเดิมได้อย่างราบรื่นไม่ว่าจะบน Xbox Steam หรือ Battle.net เพียงเชื่อมบัญชี Microsoft Account ก็สามารถสลับแพลตฟอร์มได้อย่างลื่นไหล ไม่มีสะดุด คุณคือความหวังสุดท้าย หรือหายนะครั้งใหม่ คุณอาจผ่านการฝึกฝน มานับครั้งไม่ถ้วนศึกษาเอกสารภารกิจมากมาย หรืออาจข้ามมันไปบ้าง แต่เวลาที่จะพิสูจน์ตัวเองในฐานะเจ้าหน้าที่ Earth Directorate มาถึงแล้ว ท่ามกลางโลกที่กำลังแตกร้าว ระหว่างระเบียบอันเข้มงวดของกองทัพคำพยากรณ์ทางศาสนาที่คลุมเครือ และกลยุทธ์การตลาดขององค์กรยักษ์ใหญ่ที่พร้อมขายทุกสิ่งแม้กระทั่งอากาศที่คุณหายใจคุณจะเลือกทางไหน ทำตามกฎ หรือเผชิญความเสี่ยง สร้างพันธมิตรหรือหักหลังพวกเขา ทุกการตัดสินใจมีผลลัพธ์ และบางครั้งเพียงก้าวเดียวก็อาจจะทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป สำหรับผู้เล่นที่ต้องการประสบการณ์จัดเต็มเวอร์ชัน Premium Edition มาพร้อม Commander Sen S Anti Monopolistic Battle Pack ชุดเกราะและอาวุธสุดเท่ Moonman S Corporate Appreciation Prize Pack ของขวัญพิเศษ จาก Moonman สมุดภาพดิจิทัล เพลงประกอบเต็มอารมณ์และ DLC Pass สำหรับเนื้อหาเสริมอีก 2 ตอนในอนาคต เพราะไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าหน้าที่แบบไหนอย่างน้อยก็ควรดูดีขณะทำภารกิจ ถึงเวลารายงานตัวแล้ว จักรวาลกำลังต้องการคุณ แต่คำถามที่น่าสนใจคือคุณจะเลือกทางไหนในโลกที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนและความท้าทายนี้ ชวนเพื่อนมาพูดคุย และแบ่งปันความคิดเห็นกันในส่วนของความคิดเห็นได้เลย